ครับ อันนี้คือจานเบรก มันอยู่ติดกับล้อ <coughs> ทีนี้เวลาเราถอด เวลาจะดึงล้อออก ล้อมันติดกับกระทะเบรก น้ำหนักล้อบวกกับแรง กับบวกกับไอแรงเบียดตรงนี้ ใช้แรงดึง ใช้แรงของเราเนี่ยดึงออกมาไม่ได้ บวกกับน้ำหนักล้อด้วย มันจะเป็นบากอยู่ตรงนี้ ตอนใช้งานมันสึกลึกลงไป ไอ้ส่วนที่ไม่ได้ใช้งานมันก็จะอยู่ มันจะเป็น เป็นบากไว้ ทีนี้เวลาเราดึง ดึงล้อ ดึงล้อ ดึงกระทะเบรกออกมา มันดึงออกมาไม่ได้ มันเป็นปัญหา เพื่อ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำ เราก็ปาดเนื้อตรงนี้ออก ให้มันได้ขนาด ให้มันได้ขนาดกับจานเบรก มันจะได้ไม่ติด เราต้องเจียเนื้อนี้ออกทั้งหมดเลย ให้มันอยู่ต่ำกว่าเนื้อ เนื้อจานเบรก ไม่งั้นเวลาเราถอดล้อออกมาแล้วมันจะ เนี่ย รอบนี้เลย เวลาดึงออกมาไม่ได้ ออกยาก มันเป็นปัญหา